สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะ ก็ วันนี้ก็จะมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังอีกแล้วอ่ะ อยากให้ทะลุร้อยจังเลย แต่มันไม่ทะลุสักทีอ่ะ มาฟังกันเลยค่ะ เป็นแฟนกันไหม ฉันถามใจเมื่อนาน เพื่อกว่าจะมั่นใจ ว่าเธอคือคนนั้น ตอบขึ้นมา ได้ไหม เพราะใจก็ยังรัก ใจ อยาก มีแฟนเป็นฉันที่ไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่คนสวยอะไรมากมายนะคะ แต่ก็ รักคนที่ไลค์นะ อือฮึคิดถึงเพื่อนทุกคนเลยนะคะ ก็อยากฝากเพลงนี้ไปถึงเพื่อนด้วย อุ้ยไม่ใช่สิ ค่ะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ